เป็นองุ่นที่เอาไปทำไวน์แดงไวน์ชมพูนะคะ
Le grand envoyé
มาไปลอง
pas la saison
แมวก็มาเที่ยวไร่องุ่นด้วยค่ะ ลูกสาวก็มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขากำลังตัดไงคะเพื่อนๆเขาแบ่งตัดไปแล้วโซนหนึ่งเราก็เลยเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่เขาจะตัดหมดนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ดกนะคะ ดกนู่น ดกมากค่ะ บรรยากาศก็ นี่ค่ะ ฝนกำลังรินนะคะเพื่อนๆคืออากาศดีมากเลยค่ะ ไหนพาไปดูองุ่นสิคะองุ่นสุกหรือยังคะ ไหนคะ นี่นะคะ ปีนี้รสชาติองุ่นปี2020 นี้นะคะ ปี2020 นี่คือ องุ่นรสชาติดีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใบองุ่นก็เปลี่ยนสีนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีสวยแล้วค่ะ แล้วก็องุ่นปีนี้หวานนะคะ สุกหวาน ดินก็เป็นดินไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เป็นพวกหินอย่างเงี้ยค่ะ
Nan, je veux
นะคะดูพวง น่ากินนะคะ ดูพวงองุ่นนะคะ องุ่นเนี่ยเขาจะชอบ ดินที่เป็นดิน แห้งแล้งนะคะ เป็นพวก ดินอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ถ้าช่วงเก็บเกี่ยวถ้าแล้งๆฝนไม่ตกเนี่ยองุ่นจะสุกรสชาติดีนะคะ รสชาติจะหวานแล้วก็ไวน์ก็จะอร่อย ถ้าปีไหนโอ้ยแบบลองก็มาด้วยค่ะ อู้ดูองุ่นดูความดก ดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
Un exercice sur la grande
นี่ค่ะ
un dièse, un dièse.
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ในการอันนี้ขนองุ่นนะคะ คือแบกองุ่นนะคะ ส่วนนี้คือถังที่แต่ละคนจะมีประจำตัวค่ะดูเพื่อน แล้วก็ตัดองุ่นใส่ตรงข้างในนะคะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเขาก็จะล้างอุปกรณ์ตรงนี้ค่ะ ล้างแล้วก็ตากไว้ที่นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเหล็ก ที่สำหรับแบกที่หลังนะคะ ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆกลับก่อนนะคะ กลับบ้านก่อนนะคะนู่น